เขาก็ โอเคว่า ขอในส่วนของ เอ่อมันไม่มีคิวหรือว่าอะไรเนี่ย แต่ตอนแรกเลยเนี่ยมันมันเป็นคิวที่ไม่แต่ทางเมืองพัทยาเนี่ย ที่วันนั้นลงไปดูเนี่ยคือคุยกับ นะครับก็ แม่ค้าพ่อค้าที่เขาร้านค้า ทำเป็นช่องจอดรถแล้วก็จะมี ขาวเหลือง นะครับมันก็จะมีตรงนั้น ก็ปัจจุบันเนี่ยมันก็ทั้ง สองเลนเลยซ้อนคันกันมั่งอะไรกันมั่งเยอะแยะไปหมดเลยก็เลยเป็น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 คิวเบอเริ่มเทิมเลยตรงเนี้ยมันเป็นทางนี้ ผมก็ นำเรียนทางทาง ทางทีเดียวเนี่ยเขาก็ขอเราก็เขาเราก็เราก็บอกว่าเอ้ย ถ้าสิบคันเนี่ยสิบคัน นะครับพื้นที่มันก็บางทีเนี่ยคุณก็ไปวิ่งไหนถ้าก่อนคุณมาจอดตั้งห้าคันหกคันนี่บางทีผมไปจอดเนี่ยหรือว่าใครไปจอดเนี่ยก็เจอเจอมองหน้าเหมือนกันนะ นะครับว่านัดต่อไปจะจะเชิญเขาเข้ามาแล้วก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าไอ้รถสองแถวเรียนมาหลายครั้งนะครับทางผู้สื่อข่าวด้วยอะไรด้วยนะครับตรงนี้นะครับ
ว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะดื้อ นะฮะเขาดื้อมาก แล้วเขาไม่ค่อยสนใจปัญหาของประชาชนเท่าไหร่หรอกเขามีความต้องการเอาประโยชน์ของเขาอย่างเดียวนะครับเนี่ยตรงเนี้ยบางครั้งพอผมอยากให้ทางเจ้าหน้าที่สภเนี่ยเออลงไปดำเนินการจี้แล้วก็หาข้อ ขอความชัดเจนว่าคุณทำได้ไหมไม่ใช่บอกวันนี้เออสองสามวันดี และอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมหมดเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เป็นคาราคาซังมาตลอด
เรื้อรัง